Mazda RX-7 ปี สองพันยี่สิบหก คือการกลับมาที่หลายคนรอคอยรถสปอร์ตโรตารี่ระดับตำนานที่ถูกยกให้เป็นหนึ่งในไอคอนของโลกยานยนต์ และในรุ่นล่าสุดนี้ Mazda ได้ผสาน ดี เอ็น เอ ความคลาสสิกเข้ากับเทคโนโลยีอนาคตอย่างลงตัวที่สุด ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ที่เฉียบคมขึ้น สมรรถนะที่เร้าใจกว่าเดิม หรือระบบขับเคลื่อนใหม่ที่ยังคงหัวใจ โรตารี่ ไว้อย่างภาคภูมิ อาร์ เอ็กซ์ เจ็ด สองพันยี่สิบหก จึงไม่ใช่แค่การกลับมาแต่เป็นการประกาศตัวตนของยุคใหม่ของรถสปอร์ตญี่ปุ่นอย่างแท้จริง ภายนอกของ Mazda RX-7 สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบให้สอดคล้องกับคอนเซปต์ Kodo Design Soul of Motion เวอร์ชันล่าสุดเส้นสายตัวถังมีความลื่นไหลเฉียบคมและให้ความรู้สึกเหมือนกำลังเคลื่อนไหวตลอดเวลา ด้านหน้ามาพร้อมไฟหน้าเลดแบบแมทริกที่ดีไซน์โฉบเฉี่ยวทรงแคบเสริมด้วยกระจังหน้าแบบสปอร์ตขนาดใหญ่ที่ช่วยเพิ่มความดุดัน กันชนหน้าและลิ้นสปอยเลอร์ใหม่ปรับปรุงให้มีประสิทธิภาพทางอากาศพลศาสตร์สูงขึ้น ในขณะที่ด้านท้ายยังคงเอกลักษณ์ของ อาร์ เอ็กซ์ เจ็ด ไว้อย่างครบถ้วนไม่ว่าจะเป็นไฟท้ายทรงกลมคู่หรือสปอยเลอร์หลังแบบ Active ที่ยกตัวอัตโนมัติเมื่อความเร็วสูง ช่วยทั้งเสถียรภาพและความสวยงามไปในตัว ห้องโดยสารภายในของ อาร์ เอ็กซ์ เจ็ด สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบให้มีความเป็นสปอร์ตพรีเมียมมากยิ่งขึ้น แผงคอนโซลใหม่ให้ความรู้สึกห้อมล้อมผู้ขับ พวงมาลัยท้ายตัดหุ้มหนังอัลกันตาราและเบาะนั่งแบบสปอร์ตที่สรีรศาสตร์ปรับปรุงใหม่ช่วยโอบกระชับมากกว่าเดิม มาตรวัดเป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ พร้อมกราฟิกดีไซน์เฉพาะรุ่น อาร์ เอ็กซ์ Series ระบบ Infotainment Mazda Connect รุ่นล่าสุดมาพร้อมจอสัมผัสขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วรองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายและลำโพงจาก Bose ให้ประสบการณ์เสียงที่กระหึ่มและคมชัด หัวใจของ Mazda RX-7 สองพันยี่สิบหก ยังคงเป็นจุดเด่นที่สุดนั่นคือเครื่องยนต์โรตารี่เจเนเรชันใหม่ที่ Mazda พัฒนาอย่างต่อเนื่องจนมีประสิทธิภาพและความทนทานที่ดีกว่าเดิม ปี สองพันยี่สิบหก ใช้เครื่องยนต์ Dual Rotor Turbo Hybrid ขนาด หนึ่งจุดหก ลิตรให้กำลังรวมกว่า สี่ร้อยห้าสิบ แรงม้าผสานมอเตอร์ไฟฟ้าที่ช่วยเพิ่มแรงบิดในรอบต่ำ ทำให้การออกตัวเฉียบคมขณะที่รอบสูงยังคงความเร้าใจแบบโรตารี่แท้ๆ อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตร ต่อชั่วโมงเร็วขึ้นอย่างชัดเจนและความเร็วปลายทะลุระดับซูเปอร์คาร์บางรุ่นแบบไม่ยากเย็น ระบบเกียร์เป็นแบบ แปด สปีด Dual Clutch ปรับจูนให้ตอบสนองรวดเร็วเป็นธรรมชาติ ด้านระบบช่วงล่าง อาร์ เอ็กซ์ เจ็ด สองพันยี่สิบหก ใช้เทคโนโลยี Skyactiv Chassis รุ่นใหม่ที่มีน้ำหนักเบาแต่แข็งแรงขึ้น พร้อมระบบการสะเทือน Adaptive ที่ปรับระดับความนุ่มหนึบตามโหมดการขับขี่ ทั้ง Comfort Sport และสปอร์ตบวกพวงมาลัยให้ความแม่นยำเฉียบคมตามแบบฉบับรถสปอร์ตญี่ปุ่น ผสานระบบขับเคลื่อนล้อหลังที่ปรับน้ำหนักการถ่ายเทพร้อมช่วยควบคุมการเข้าโค้งได้อย่างมั่นใจ Mazda ยังให้ความสำคัญกับระบบความปลอดภัยใน อาร์ เอ็กซ์ เจ็ด ใหม่เช่นระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบ Adaptive Blind Spot Monitoring และกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาความละเอียดสูงทำให้รถสปอร์ตคันนี้สามารถใช้งานในชีวิตประจำวันได้สบายขึ้น Mazda RX เจ็ด สองพันยี่สิบหก จึงเป็นการรวมตัวของความงดงามแบบดั้งเดิมกับเทคโนโลยีสมัยใหม่อย่างลงตัวที่สุด ทั้งรูปลักษณ์ที่โดดเด่นหัวใจโรตารีที่ได้รับการพัฒนาจนทรงพลัง และสมรรถนะที่ตอบสนองได้ทั้งบนถนนและในสนาม หากคุณคือคนรักรถสปอร์ตจากยุค เก้าสิบ หรือผู้ที่กำลังมองหาสปอร์ตคาร์ในยุคใหม่ อาร์ เอ็กซ์ เจ็ด สองพันยี่สิบหก คือคำตอบที่ครบถ้วนและมีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร